SECOM Total Integrated Security System ผู้ให้บริการออกแบบและติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร ด้วยมาตรฐานระดับโลก ให้บริการวางระบบสัญญาณเตือนภัย ผ่านศูนย์ควบคุมตรวจสอบเฝ้าระวังสังเกตการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการฉุกเฉินที่เชี่ยวชาญ พร้อมที่จะเข้าระงับเหตุทันทีเมื่อเกิดเหตุ รวมถึงจำหน่ายอุปกรณ์ในด้านการรักษาความปลอดภัยที่มีคุณภาพสูง SECOM ได้ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2505 และได้ถูกจัดอันดับให้เป็นบริษัท Security Service อันดับหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด ปัจจุบันเปิดให้บริการแล้ว 12 ประเทศทั่วโลกจาก 195 บริษัทในเครือ SECOM ที่ทำธุรกิจหลากหลายด้วยประสบการณ์ยาวนานกว่า 50 ปี SECOM Security มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการปฏิรูปแนวคิด และรูปแบบเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย เพื่อสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความอุ่นใจและความปลอดภัยสูงสุด บริษัทไทยซีคอมพิทักษ์กิจจำกัดจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในปี 2530 โดยการร่วมทุนระหว่างเครือสหพัฒน์และซีคอมญี่ปุ่นเพื่อส่งต่อมาตรฐานของระบบรักษาความปลอดภัยอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย เริ่มให้บริการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในปี 2538 และในปี 2556 SECOM ได้นำเสนอนวัตกรรม Alarm Plus เทคโนโลยีการส่งสัญญาณเตือนภัยผ่านทางภาพและเสียง ปี 2558 ความต้องการระบบรักษาความปลอดภัยแบบออนไลน์ในตลาดประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ SECOM ได้รับความไว้วางใจจากธุรกิจชั้นนำมากมาย ตั้งแต่ระดับที่พักอาศัย สำนักงาน โรงงาน รวมไปถึงสถานที่สำคัญ ทั้งของภาครัฐและเอกชน รูปแบบการให้บริการ ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ที่ฝ่ายบริการลูกค้า หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ Security Advisor จะให้คำปรึกษาและสอบถามความต้องการของลูกค้า พร้อมทั้งสำรวจและประเมินความเสี่ยงในพื้นที่ เพื่อออกแบบและนำเสนอการวางระบบอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ขั้นตอนต่อไป SECOM Engineer ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจะทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ตามตำแหน่งที่ได้ออกแบบไว้ พร้อมทั้งตรวจสอบอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน หลังจากเปิดระบบสัญญาณจะถูกเชื่อมเข้าสู่ศูนย์ควบคุมของ SECOM โดยทีมเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมคอยเฝ้าสังเกตการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง เมื่ออุปกรณ์เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งตรวจจับความผิดปกติได้ ระบบจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังศูนย์ควบคุมของ SECOM ในทันที โดยเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ควบคุมจะทำการวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นหน้าจอ และแจ้งให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการฉุกเฉินในพื้นที่ออกระงับเหตุทันที พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์ควบคุม เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการฉุกเฉินที่ประจำอยู่ในพื้นที่ จะเร่งเดินทางไปยังที่เกิดเหตุในทันที ด้วยการประสานงานกันอย่างมืออาชีพและรวดเร็ว เพื่อลดความเสี่ยงและการสูญเสียที่อาจจะเกิดกับบุคคลและทรัพย์สินของเจ้าของสถานที่ได้ และอีกหนึ่งนวัตกรรมรูปแบบใหม่ล่าสุด SECOM Alarm Plus ระบบสัญญาณเตือนภัยผ่านสัญญาณภาพและเสียง แม้ในขณะทำงานเมื่อเกิดเหตุร้าย ลูกค้าสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือ เพียงแค่กดปุ่มฉุกเฉินในสถานที่เกิดเหตุ โดยภาพและเสียงจะถูกส่งไปยังศูนย์ควบคุมของ SECOM เพื่อประสานงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการฉุกเฉินออกระงับเหตุ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมจะวิเคราะห์จากภาพและเสียงก่อน จากนั้นจะส่งเสียงเพื่อยับยั้งเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงที เพิ่มความอุ่นใจปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการฉุกเฉินของ SECOM ที่รวดเร็วถูกต้องและมีประสิทธิภาพ จึงสามารถจัดการกับเหตุร้ายได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดเหตุ จากการทำงานร่วมกันระหว่างบุคลากรมืออาชีพ และอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยทำให้ระบบรักษาความปลอดภัย SECOM ได้รับความไว้วางใจสูงสุด รวมถึงการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยดับเพลิงทำให้การแก้ไขสถานการณ์เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ อุ่นใจกว่ากับบริการเฝ้าระวังเหตุร้ายตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยสาขาบริการที่ครอบคลุมเกือบทั่วประเทศทำให้การเข้าระงับเหตุทำได้อย่างรวดเร็วกว่า มีสินค้าและบริการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการทุกรูปแบบ การติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย จึงกลายเป็นเรื่องไม่ยุ่งยากอีกต่อไป ด้วยการบริการแบบครบวงจร พร้อมบริการตรวจสอบ ซ่อมบำรุง และเปลี่ยนอุปกรณ์สำรองให้ทันทีกรณีชำรุดเสียหาย ทั้งหมดนี้ทำให้ SECOM กลายเป็นผู้นำทางด้านการออกแบบ และติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันในทุกรูปแบบ SECOM ครบวงจร มั่นใจ ปลอดภัยทุกเวลา